สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับลวดทำรอบปู ทำไมต้องซื้อลวดทำรอบปูกับ SENTEC ลวดทำรอบปูจาก SENTEC คุ้มค่ากว่าประหยัดกว่า ซื้อครั้งเดียวใช้งานได้ยาวนานค่ะ ทนทานกันสนิมได้นานกว่า สาม ปี ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมค่ะ ลวดคุณภาพส่งตรงจากโรงงานของแท้ต้องมีตราปั๊ม SENTEC อยู่ที่ลวดนะคะ นอกจากจะใช้ทำรอบดักปูแล้ว ลวด SENTEC ทำอะไรได้บ้าง รอบดักปู คอนโดปลา ลูกแห และอื่นๆอีกมากมายค่ะ หรือสำหรับงานเกษตรกรรมลวด SENTEC ก็สามารถนำไปใช้เป็นค้างไม้เลื้อย หรือว่าลวดรัดต้นยางและอื่นๆอีกมากมายเช่นกันค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมโปรโมชั่นได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ